สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าห้า ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดแปดห้า และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสามศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดสาม บวกขึ้นมาประมาณ สี่จุดศูนย์สาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้ราคาทองคำตลาดโลกยังคงมีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ ห้า ติดต่อกัน และยังสร้างระดับสูงสุดใหม่ในรอบ สอง สัปดาห์ครึ่งระหว่างวันในการซื้อขาย ทั้งนี้ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากธนาคารกลางสหรัฐ ส่งสัญญาณเลื่อนในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกไปสู่เดือนกันยายน ขณะที่นักลงทุนซื้อทองคำในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการดิ่งลง เมื่อธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดแสดงความคิดเห็นอย่างระมัดระวังต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ แต่อย่างไรแล้วก็ตามการขยับขึ้นยังค่อนข้างจำกัด เนื่องจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเริ่มฟื้นตัวเมื่อเทียบกับตะกร้าเงิน หลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ โดย ซี พี ไอ พื้นฐานแบบเทียบเป็นรายปีอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นอัตราสูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปี สองพันสิบสี่ และราคาบ้านใหม่ในสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา ปัจจัยดังกล่าวยังคงส่งผลให้ดอลลาร์เริ่มฟื้นตัวขึ้น และเริ่มมีแรงขายทองคำออกมา สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์หนึ่ง ตัน ถือไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้า กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบแปดจุดหกเก้า ตัน ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้า การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบหกจุดแปดแปด อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์แปด ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ จุด อ่อนตัวลง หนึ่งร้อยสี่จุดเก้าศูนย์ จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสองสี่ อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งหก ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำถูกกดดันจากดอลลาร์แข็งค่าขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ดัชนีดอลลาร์รักษาช่วงบวกเอาไว้ในการซื้อขายของเช้าวันนี้ โดยดอลลาร์แข็งค่าขึ้น เมื่อเทียบจากวานนี้ ขณะที่ยังมีสัญญาณบ่งชี้อย่างไม่ชัดเจนถึงแรงเทขายดอลลาร์ในระยะนี้อาจจะสิ้นสุดลงแล้ว หลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐานไม่รวมอาหารและพลังงานปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้ดอลลาร์เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้น แต่ตัวเลขดังกล่าวยังมีการสนับสนุนการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะยังคงมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้ อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากแหล่งข่าวคาดกรีกเสี่ยงขาดสภาพคล่องภายในวันที่ ยี่สิบ เมษายน แหล่งข่าวมีการเปิดเผยว่ากรีกเสี่ยงที่จะขาดสภาพคล่องงบประมาณในวันที่ ยี่สิบ เมษายน นอกเสียจากจะได้รับเงินช่วยเหลืองวดใหม่ ซึ่งทำให้กรีกแทบไม่มีเวลาที่จะสร้างความเชื่อมั่นแก่กลุ่มเจ้าหนี้ กรีกมีพันธสัญญาต่อการปฏิรูปเศรษฐกิจหลังจากการเจรจาของผู้นำสหภาพยุโรป ซึ่งรวมถึงนายกรัฐมนตรีแองเจลา แมร์เคิลของเยอรมนีในสัปดาห์ที่ผ่านมา และกรีกเปิดเผยว่าจะยื่นแผนการปฏิรูปต่อพันธมิตรในยูโรโซนในวันจันทร์หน้า โดยหวังว่าจะได้รับอนุมัติเงินช่วยเหลือและหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ที่จะเกิดขึ้น ขณะที่ราคาทองคำภายในประเทศได้รับแรงหนุนจากบาทต่อดอลลาร์เช้านี้อ่อนค่าตามสกุลเงินต่างประเทศ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐกลับมาหนุนสกุลเงินดอลลาร์ให้แข็งค่าขึ้น ค่าเงินบาทอ่อนค่าตามทิศทางเดียวกับสกุลเงินในภูมิภาค โดยแรงขายทำกำไรดอลลาร์ชะลอลง และตลาดมองว่าแนวโน้มหลักในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ยังคงเป็นไปได้ ดีลเลอร์มีการคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทมีแนวต้านที่ระดับ สามสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ และแนวรับที่ระดับ สามสิบสองบาทหกสิบ สตางค์ ดอลลาร์รักษาช่วงบวกในช่วงเช้าวันนี้ได้ โดยดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นวันนี้ ขณะที่มีสัญญาณบ่งชี้ไม่แน่ชัดว่าแรงขายดอลลาร์ในระยะนี้อาจจะสิ้นสุดลง ขณะที่วันนี้นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิในตราสารหุ้นไทย สามร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท ขณะที่ซื้อสุทธิตราสารหนี้ทุกช่วงอายุ หนึ่งจุดสี่ พันล้านบาท การลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยเก้า และ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเข้าใกล้แนวต้านสำคัญระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เบื้องต้นคาดว่าราคาจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านดังกล่าว แต่ยังคงต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรเมื่อราคายังไม่สามารถผ่านโซนดังกล่าว โดยประเมินแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ยังคงแนะนำการเปิดสถานะซื้อในระยะนี้เป็นลักษณะของการเข้าซื้อเล่นสั้นเพื่อทำกำไรเมื่อราคาทดสอบโดยแนวต้าน ขณะที่การไล่ซื้อยังถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างมาก การเปิดสถานะขายอาจจะต้องชะลอออกไป หากราคากลับขึ้นไปยืนเหนือโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ